สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมด้วยกันนะคะระหว่าง
ยังไม่เล่นเกม
เบสเบสเบเบ้
สุ่มสร้างบ้าน
เบสเบย
เบสเบย
เบสเบยเบสเบยกับนุ่น Harvest Noon
นะ
นุ่น Harvest Noon
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราต้องเลือกก่อนเปล่าว่าแบบจะสร้างพื้นที่ใหญ่เล็กแค่ไหนอะ เอาแบบเล็กสุดเลยปะ
เล็ก เล็กสุดเลย 20 คูณ15 ก็พอ
<laughs> 20 คูณ 15 เออนะ
เออ
เปิดเอาไว้เลยดีกว่า
นี่แหละโหกระทัดรัด รูปรูปที่เตรียมมาใหญ่กว่าพื้นที่อีกว่ะ
ใช่ไหมเออว่ะเอ้ยจริงๆมันน่าจะแบบว่าเราสร้างคนละฝั่งเดี๋ยวก็เอามาวางใกล้กันเลย
อยู่ด้วยกัน
อืมวันนี้เราจะสุ่มสร้างบ้าน
ใช่ใช่เราจะ collab สุ่มสร้างบ้านกัน โดยมี Exterior ห้าแบบ
อืมเดี๋ยวไปสุ่มกันแล้วจะกำหนด
อืม ใช่
เวลาในการสร้างเท่าไหร่คะ
สิบนาที
10 นาทีพอ จะได้อะไรวะเนี่ย
ลองดู ก็ลองดู10 นาทีแรกดูก่อนว่าเป็นไง มี
10 นาทีแรกดูก่อน
ค่อยค่อยต่อเวลาก็ได้ทั้งนั้นนะ เรา
อ้าวเราจะไม่แบบพอหมดเวลาปุ๊บได้แค่ไหนเอาแค่นั้นกำแพงก็คาไว้อย่างนั้นเลยอย่างเงี้ย
ได้ได้เอาอย่างไง10 นาทีเอาแบบนั้นเลยเราอย่าไป
อย่าไปหยอง
อย่าไปหย่องไงอย่าไปหย่องเรามันแบบว่าสู้อยู่แล้ว
อืม
เอาเลยสิบนาที
โอเค
กับรูปแบบ ตัวเลือกนี้
ซีเรียอย่างเดียวนะคะ10 นาที
ใช่ใช่
แรนดอมกันดีกว่า
อืม อื้ออื้อ
แต่ว่ายน้ำก็มาแบบที่หนึ่ง
โอเค แบบที่หนึ่งนะคะ แบบบ้านที่หนึ่งที่เราจะแข่งกัน มันกระจกโค้งด้วยเหรอ ยากจังโค้งอันนี้โค้งอันนี้
ก็ใช้หน้าต่างโค้งเอาถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้
เออใช้เหลี่ยมชัวร์เลย <laughs> โอ้ยตื่นเต้นจังอะ
โหจะได้อะไรบ้างวะ
สิบนาที
แล้วมันเล็กมากอ่ะ
เออประเด็นคือเราเลือก
เราต้องแบบย่อส่วน
ประเด็นคือเราเลือกพื้นที่เล็กมากไม่น่าได้ปะวะจริงๆแล้วเราเลือกพื้นที่เล็กไปปะ ไม่มันเล็กมันเล็กไปจนแบบกูไม่รู้จะสร้างสระว่ายน้ำยังไงเลยมัน
เอาสั้นๆก็พอแต่ว่ายน้ำเขาก็เล็กนิดเดียวสักเท่าไหร่สามช่องสี่ช่อง
ได้เอามาลองไม่รู้ละ
เออแคบ
เออลองใช้ชีวิตคับแคบ
ๆแค่วางบันไดก็อาจจะเต็มแล้ว
เออกูก็ว่ากันเลย
<laughs> ข้างหลังอาจจะไม่มีพื้นที่ใช้ชีวิต
แต่งข้างในน่าใช้เวลาน้อยเพราะไม่มีพื้นที่
<laughs> เออก็ได้แค่อู่ก็ดี10 นาทีพอ
สิบนาทีพอ
อะไรไหม
ได้
หนึ่งสองสาม
โอเค เอา
เราเริ่มจากอะไรดี
ฉันกำลังดูอยู่ <laughs> แล้วฉันจะเริ่มยังไงดีวะก็เหลี่ยมๆอะเนาะ
ต้องมี สี่เหลี่ยมก่อนเลย
เออ
ถึงแค่ไหนดีวะ บันไดก่อนบันได สีชมพูหน่อยไหม เฮ้ยมันก็กว้างอยู่แก
อืม ดูแล้วก็น่าจะได้ ข้างๆนั่นมันอะไรวะนั่นน่ะมองไม่ออก
บันไดสักสอง
เฮ้ย
ไหม กว้างไปไหมเนี่ย
เอาขนาดเท่าไหร่ดีนะ มันน่าจะขนาดประมาณนี้หรือเปล่า
เฮ้ยมันกว้างไป สักเท่านี้บันได อย่างนี้หน่อย
ไม่มีบันไดสีชมพูอ่ะ
อุ๊ย
ไอ้นี่ไงบันไดสีชมพูโอ้ เออมันก็ดู อืม
ยังไงนะ
มองด้านข้างไม่ออกเลย
ความงง <giggles> อืม ได้ไหมนะ ตรงนี้มันแคบไปหน่อย ประมาณนี้แล้วกัน
ทำไมภาพบันไดมันถึงไปอยู่ติดกับตรงกระจกได้นะ <laughs> จริงๆแล้วมันต้องมีพื้นที่ใช่ไหมนะ
<chuckles> ภาพ AI ยังไงล่ะ
เออ มองแล้วแบบเอ๊ะมันไปชิดกับข้างบนยังไงนะ
เออ ไม่เป็นไรเราก็เอา feel
อืม
ประมาณ เออทำไงวะ
แล้ว ราวบันได
เออมิติมันผิดแล้วเนี่ย
เออมิติรูปมันทำเรางงอ่ะ
ประมาณนี้ป่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเอา feel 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 ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเป๊ะ <chuckles>
ไม่ต้อง ไม่ต้องเป๊ะ
ผ่านไปเท่าไหร่แล้ว3 นาที
จริงเหรอ อ่ะ3 นาทีเพิ่งได้บันได
ขอ ไม่เอาไม่ได้อันนี้มันไม่มีกระจก
เอ๊ะเขาใช้อันไหนกันวะ ราวบันไดราวบันไดสีชมพู
ไม่มีแบบโค้งเหรอ อย่างนี้ได้ไหมอะ
อ๋อนี่ไงสีชมพู ได้ ได้แล้ว
กระจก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 
ตรงนี้เอายังไงดี ขยับบันไดเข้าไป ชิด มันพอดีกับภาพยังเนี่ย
มันไม่มีที่ใกล้เคียงเลยค่ะ
เอ๊ะเหมือนว่ามัน น่าจะต้องขยับมาข้างหน้าอีกหน่อยหรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่ บันได ไม่นะ <laughs> เออ เอากลับมาก่อน เอากลับมา
ได้เป็น feel นี้ก็โอเค แต่ว่าไม่มีทางเข้านะสิ
เอาไงต่อนนี้นะ ทำชั้นสอง ชั้นสอง
สงสัยเลยว่าบ้านจะเป็นยังไง
มิติโคตรเพี้ยนเลยแก
โอ้ยเออ
<laughs>
มิติมันแบบว่าไม่
เลือกมาแบบแกล้งตัวเอง
เออแบบไม่ได้เลยป้าอะไรเงี้ย
แต่เราก็อยากจะทำให้ ได้ feeling ที่ใกล้เคียง อะไรอย่างนี้
ข้างบนนี้มันควรจะลึกแค่ไหนดีล่ะเนี่ย ขยับสักหน่อย
นะ
มันไม่มีกระจกโค้งที่ใกล้เคียงแบบเลยหรอก เอ๊ะหรืออันนี้ได้ น่าสนใจขอวางแปะไว้ก่อน
มันเท่ากับที่ข้างบนไหมเนี่ย ขึ้นไปดูกัน อ๋อ ช่อง แล้วก็ทุบข้างล่าง ตรงนี้ทิ้ง อ้าว อ๋อ เพราะว่าขอบมันหายไป เดี๋ยวนะ เรา ลากกลับมาก่อน โอเค
นี่หรอ <laughs> ไม่มีทางเข้าเลยค่ะ <laughs>
มองไม่เห็นอะ เออเอ้าเปลี่ยนตรงกับแบบเลย
ไม่เป็นไร
ช่างมัน
อย่าไปซ
อะ เออี สี สีก็ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อยู่ที่การ ตีความ อะไรดีอะโอ้ย เอาอย่างนี้ ใส่ไปเอา ก็ได้แล้วมั้ง
เฮ้ย
โอ้อันนี้แล้วกัน
มันใช้ไม่ได้อะอะไรวะ อืม
<laughs> ผ่านไปเท่าไหร่
<laughs> ไม่รู้แล้วว่าผ่านเท่าไหร่รู้แต่อะไรก็ไม่รู้
<laughs> เหลือ 3 นาทีด้วยนะ
ไม่นะยัง
เดี๋ยวไม่ถึงไหน
ยังยังไม่มีประตูเข้าบ้านเลย
ต้องเปลี่ยนเป็น 20อะ
ได้ต่อเวลาแน่เพราะอะไรเพราะทำไม่ได้
<laughs>
อะ
มันยังไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้แล้วจะต้องใส่เออ แล้วมันทำยังไงอะมันต้องติดประตูอื่นเหรอ อันนี้เหรอ
เฮ้ยมันไม่ส่ง
ไม่ไม่เห็นเหมือนเลย
ส่งห้องเลยเหรอ
จริงมันต้องเป็นประตูนี้ปะ
ไม่ได้ ไม่ได้โอ้โห เอาแบบ แดงนี่ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง ทาสีก่อนทาสี
<laughs> ยังไม่มีอะไรเลย ไม่ ไม่เห็นเนียนเลยอันนี้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้วแปะไปก่อน
ไหนวะสีครีมครีม มันไม่ค่อยครีมเลยอ่ะ แปะไปก่อน
มันต้องแบบว่า
ไอ้ประตูที่อยู่ข้างล่างใช้อันไหนแล้วเนี่ย อันนี้เหรอไม่เออไม่รู้
ยากมากอุ้ยเหลืออีก2 นาที
ประมาณนี้
อื
แพลตฟอร์มแพลตฟอร์ม
ม
อ้าววางไม่พอ ขยับ ขยับประตูไปก่อน ต้องทาสีแล้ว อันนี้ได้ไหมเนี่ย
อืม
สีขาวเหมือนว่าจะต้องเป็นกระเบื้องหน่อย อันนี้แหละ ได้แล้ว
อืม
ประมาณนี้
โอเค
แล้วก็สระว่ายน้ำ <laughs> จะทำแบบโค้งดีไหม <laughs> ทันไหมเนี่ย ไม่น่า <laughs> อ้าว ไม่ได้เหรอ่ะ
ขยับมันขึ้นดีไหมเนี่ย ขึ้นนิดนึง ก็เหมือนแบบอยู่นะ ใส่สีหลังคาด้วยดีกว่าให้มันเหมือนกัน feel กระเบื้องทั้งหลัง
อะไรเนี่ย <coughs>
อะไรอะอ้าย
ไอ้ที่เหลือนี่เรายังไม่รวมเฟอร์นิเจอร์เพราะฉะนั้นอี โซฟานี่ไม่ต้องทำเนาะ
ใช่มันอยู่ข้างในไง
<laughs> สภาพอะไรของเราเนี่ย
<laughs>
เปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า
อะไรอะอะไรอะ
เลือกหินก่อนเอาก้อนไหนดีวางตรงไหนวาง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 
ต้นไม้ต้นไม้ หมดไปแล้ว
หยุดหยุดมือ
<laughs>
<laughs> นี่คือบ้าน 10 นาทีของเรานะคะ
อะไรเนี่ย <laughs>
กดดันมาก10 นาทีนี้
อืมได้อื้อหือ <chuckles>
ได้อยู่ได้อยู่
อะไรเนี่ย <chuckles> เอ้ยแต่พื้นที่มันก็น่าจะเพียงพอใช้ชีวิตแล้ว
เออมั้ง
แต่ไม่มีประตูเข้าไม่มีทางลงไปชั้นหนึ่งเนี่ยอันนั้นนับเป็น interior แล้วกันเนาะ <chuckles>
อะไรเหรอชั้นบนเหรอฉันมีนะ
ฮะ
ฉันมีประตู
มีประตูเข้าชั้นบนแต่ว่าชั้นล่างไม่มี
จริงเหรอฉันมีด้วยฉันแปะประตูชั้นล่างด้วย
<laughs> ยังไม่ได้ทำ เอ้ยไม่ธรรมดา
ดูเออเออ
<laughs> เออว่ะ มีต้นมะพร้าว
เออ ใช่กดทันด้วยเพราะว่าตัวเลือกน้อย
<laughs> <laughs>
ดูแบบคือพอสร้างเสร็จเว้ยอ้าวแล้วไอ้ตรงนี้มาจากไหนวะ ที่มันกว้างกว่าที่ทำ กว่าในรูปอะ มันก็เลยมีพื้นที่ให้วางประตูแต่ว่าฉันเอาไอ้ที่วางตรงนี้จริงๆมันควรจะเป็นกระจกฉันก็วางเป็นประตูไว้ย feel
เออก็ดีแล้ว
มองจากรูปแล้วน่าจะเป็นประตูบานเลื่อน
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยมีประตูกับกระจกที่ดูไม่เท่ากัน
จริง
อุ๊ยแล้วฉันไม่ได้วางกระจกตรงอื่นด้วยนะ
<laughs>
สวย
ใช่ไม่อยู่ในภาพ
ได้แค่ ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่แค่ด้านหน้า
<laughs>
บ้านนี้แม่งเออบ้านนี้แม่งแบบไม่เป็นไอ้นี่เลยอะตามสัดส่วนเลย
<laughs> มาดู อะไรก็ไม่รู้
อย่าดู อย่าไปดูของเธอวันหนึ่ง
อ้าวอันนี้มาไม่ครบ <laughs>
<laughs> มี
จริงน่าจะ
อ๋อเออเพราะมันดูยื่นออกไปด้านขวา
เดี๋ยวว่า เนี่ยสร้างประตูเข้าทางนี้แทน
อืมยังวางได้อยู่
อืม
สระว่ายน้ำเราเหมือนกันเลยอะ
<laughs> ทำแบบโค้งมันใช้เวลาเกินไปไม่ได้ <chuckles>
ตอนแรกฉันวางโค้งมามันเป็นโค้งแบบครึ่งวงหนึ่งในสี่ของวงกลมอะ
<chuckles>
อ๋อนี่ต้นมะพร้าวเธอ
อืม เออ
ต้นมะพร้าวเธออ้วนจัง
อ๋อมันเป็นต้นปาล์ม
อ๋อ
เออ สวยดี
เออ
<chuckles> ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใคร
และอันนี้คือแปะเอาไว้เพราะว่าเปลี่ยนจากตอนแรกแล้วนะ ตอนแรกเอามาไว้ตรงนี้แล้วแบบเอ้ยเจออันนี้ดูใกล้เคียงกว่า
อ๋อ อ่า อ่า
<chuckles> เอามาแปะไว้ก่อน
เธอค่ะเธอมีกระจกทรงโค้งด้วยฉันคือไม่มีเลยอะเป็นสีแดงด้วย
<chuckles> เออ
เออ
อันนี้มันของอะไร
กล่องอะไรอะ
อ๋อ Mosquito อะไรใช่ปะ Mosquito
อืม
ถ้าอ่านไม่ผิด
ไม่มีเลยก็เลยแบบใช้กระจกตรงอย่างเดียวสี
<chuckles>
ขาวด้วยเพราะว่ารีเวอร์ <laughs> ไม่เลือกไม่เลือกสี
อืม
<laughs> ดูบ้านของเราดิ
<laughs> ลงไปคลิปอะ <laughs> 10 นาที
อย่า
เอาฮา
เออเอาฮะลงดิเนี่ย
<laughs>
ข้างนอกสิบยังแบบพูด พูดได้ว่าแบบ ฝืนชะตาฝืน
<chuckles>
มันต้อง save ไว้ไหมนะ
เฮ้ยก็เก๋อยู่เนี่ยโอ้
เออ
ชอบ
สีสัน
เซฟไว้เซฟไว้สวยเออ
แล้วไงสุ่มต่อ
อ๋อจะไม่มีราวบันไดนี่นาเออว่ะ
เออว้ายใช่ของเธอไม่มีราวบันไดฉันติด
โอ้โหอันตราย
ฉันติดราวบันไดแล้วงมหาราวบันไดนานมากงงว่าราวบันไดอยู่ไหนวะ
<laughs>
โอเค บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้า
Wow!